สวัสดีครับพี่น้องชาวปากน้ำที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ก็เลยขอคิวข้างหน้าไว้หน่อยเพราะว่า หลายวันแล้วไปอยู่คิวข้างหลังก็พี่น้องก็ <laughs> ก็ยังว่านะครับเหลือน้อยไป นะฮะ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับก่อนอื่นใดนะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนั้นเห็นแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับวันที่เราไปที่ธนาคารธกส แล้วก็ไปต่อเนื่องไปถึงปปชนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนที่สุดนะครับก็ เราก็ได้แสดงศักยภาพในการที่เป็นพี่น้องประชาชน ที่จะคอยตรวจสอบคอยดูแล การกระทำงานของข้าราชการ นะครับ การที่เราไปนั้นเราเหมือนกับว่าเราจะไปทวงถามบรรทัดฐานของการปฏิบัติหน้าที่ของปปชนะครับ ว่าการทำงานของพวกคุณนั้นมันมีความเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับ ในฐานะที่พวกคุณเป็นคนที่ชี้มูลความผิด โดยปกติคำว่าปปชนั้นนะครับจะแปลมาจาก นะคำย่อก็คือปปช ย่อมาจากคำว่าสำนักงานปราบปรามและการทุจริต การ ทุจริตคอร์รัปชัน ในวงราชการแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหน้าที่ของเขาก็คือพูดง่ายๆแบบเขาเรียกว่าหน้าที่ปราบโกงในข้าราชการในวงราชการนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราจะเห็นนะครับว่าปปชนั้น จะมีหน้าที่ในการไปปราบโกง แต่สิ่งที่เราได้เห็นในช่วงขณะนี้ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความคลางแคลงใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดี เกี่ยวกับเรื่องการ นะครับที่มาที่ไปของสว ที่มีนักการเมืองสสและก็สวเข้าชื่อกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องคดีที่เรียกได้ว่าไม่น่าที่จะเป็นหน้าที่ของปปช พี่น้องครับ แต่ไงได้กลายเป็นว่าปปชก็ไปรับหน้าที่นี้เฉยเลยแล้วก็มีการไปดึงเอาไปเรียกให้สสแล้วก็สวมารายงานตัวต่อคณะกรรมการปปช อันนี้แหละข้อที่หนึ่งที่เราทำให้มองเห็นว่าปปชนี่มันเริ่มชักจะ บานปลายไปใหญ่แล้ว มันเริ่มที่จะก้าวก่ายหน้าที่ในส่วนอื่นๆไปใหญ่แล้ว นอกจากนั้นพี่น้องครับปปช จะสังเกตได้ว่าคดีที่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่เห็นมีการ มีความคืบหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่อง พลส ที่พรรคประชาธิปัตย์นายชวนหลีกภัยที่มาตั้งองค์การบริหารสินทรัพย์บริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับ ที่ไปรวบรวมเอาสินทรัพย์ของ กลุ่มธนาคารหรือ องค์กรหน่วยงานต่างๆนะครับที่ธุรกิจมันเจ๊งไม่มีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ในบริษัทในองค์กรนะครับเอามารวบรวม ในช่วงที่ธุรกิจประเทศไทยเสียหายย่อยยับนะครับที่เรียกว่าอยู่ในยุคของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็คือปี สี่สิบ เพราะฉะนั้นในทุนทรัพย์ของสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในบลสนั้น มูลค่าไม่ต่ำกว่าแปดแสนล้านครับพ่อแม่พี่น้องแต่ และนอกจากนั้นการที่ไปขายก็มีการไปขายแบบอุบอิบ ไม่มีการเปิดเผย และเวลาที่มี พี่น้องประชาชน ไปเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ เรื่องการดำเนินคดีเรื่องปลสไปถึงไหนปปชก็กลับกลายเป็นว่าไปชี้มูลความผิดนะฮะแค่เลขาคณะกรรมการบริหารบริษัทสินทรัพย์เท่านั้นเองนะครับว่าไม่พี่น้องครับนอกนั้นไม่มีผิด แล้ว พี่น้องจะสังเกตได้ว่า ผลปรากฏแล้วไปไปมาบลสเสียหายไปร่วมทั้งหมดแปดแสนกว่าล้าน ก็เงียบหายกันไปเลย นอกจากนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีกลโกงการโกงของพรรคประชาธิปัตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โกงพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นการสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับ เรื่องเขาใหญ่แพงบ้างน้ำน้ำมันปาล์มบ้างนะครับโรงพักตำรวจที่โกงไปสามร้อยเก้าสิบหกแห่งทั่วประเทศ แล้วก็นอกจากนั้นคดี การสลายการชุมนุมมีการฆ่าเสื้อแดงถึงร้อยศพ และก็บาดเจ็บอีก สองพัน กว่าคนพี่น้องครับ นอกจากนั้นก็มี การบุกยึดสถานที่ราชการหรือ หลายๆคดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไป บุกยึดสถานที่แล้วก็ปิดกั้นถนนในกรุงเทพมหานครอีกเยอะแยะบุกยึดทำเนียบรัฐบาลยาวนาน พี่น้องครับไม่เห็นคืบหน้าอะไรเลยและพรรคประชาธิปัตย์เหมือนจะเป็นคนดีในสายตาของพวกเขาไปหมดเสียทุกอย่างเลยแต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามองมาที่พรรคเพื่อไทยเหมือนกับเป็นคนเลวคนที่เหมือนกับว่าอยู่ในโลกร่วมกันไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือบรรทัดฐานของปปชในยุคนี้อย่างนั้นเลยยังไงใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราถึงไปทวงถาม ก็พอดีก็แกนนำทั้งหมดสี่มาสี่คนห้าคนก็มีของแถมมาด้วยมีหมายจับมาด้วย สมศักดิ์จตุคามก็พอโชคดีหน่อยก็เขาอาจจะมองไม่เห็นมั้งเพราะว่าเขามองไปที่พระสมเด็จในคอมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยไม่มีหมายจับกับเขาด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ระดับสมศักดิ์จตุคามนะ ไม่มีใครที่จะมากล้าจับหรอกเพราะว่ามีของดีคุ้มครองกันอยู่นะฮะ แม้แต่จะผ่านดงกระสุนผ่านดงลูกระเบิดก็แล้วแต่ในสมรภูมิรบไม่ว่าสิบเมษาที่ราชดำเนินหรือว่าสิบเก้าพฤษภาที่ราชประสงค์ก็แล้วแต่ลุยมาแล้วเยอะแยะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแม้แต่หมายจับสักฉบับ ไม่มีก็แล้วกัน แต่ผมต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ไปร่วมด้วยช่วยกันวันนั้นและแสดงพลังให้พวกมันได้รู้ว่าขณะนี้กูจับตามองพวกมึงอยู่พฤติกรรมที่เร็วๆมึงจงเลิกไปซะไอ้พวกปปชหน้าโง่ใช่ไหมพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับว่าขณะนี้ปปชมันเป็นริ้วล้อของพวกอำมาตย์นะครับและร่วมกับเผด็จการร่วมกันสนับสนุนกับม็อบสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อในการที่จะตีวงร่วมกันสนับสนุนรุมการสกรรมกับภาครัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเมืองการกระทำในช่วงขณะนี้นั้นเราจะเห็นว่าปปชนะครับ มันไม่มีจรรยาบรรณแล้วไม่มีมาตรฐานของการบริหารการทำงานแล้วไม่ว่าจะเป็นการชี้มูลความผิดนะครับเขาเรียกว่า เวลาคดีของพรรคประชาธิปัตย์ชี้มูลความผิดมันไม่สนใจมันเก็บไว้ในลิ้นชักมันเก็บไว้ในตู้ไว้ในที่ไหนก็ไม่รู้จนลืมจนหมดอายุแต่เวลาที่คดีความเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคดีเรื่องจำนำโครงการจำนำข้าวมันบอกว่าจะต้องรีบจัดการทันทีนี่มันแปลว่ายังไงไอ้ปปชไอ้วิชามหาคุณ ไอ้วิชาโกง พี่น้องครับผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า นี่แหละครับ มันเตรียมการในการที่จะเชือดรัฐบาล ของท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเราจะนิ่งเฉยไม่ได้ถ้าหากประเทศไทยในขณะนี้มันจะเกิดการนองเลือดมันจะเกิดการกียกก็ให้มันรู้ไป ผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าประเทศจีนยังมี ระบบฮ่องเต้ยังมีระบบจักรพรรดิ กำแพงเมืองจีนใจใหญ่สูงขนาดไหนก็แล้วแต่ ยังสามารถเปลี่ยนฐานไปได้จากระบบฮ่องเต้และพวกตักลีนาทั้งหลายกลายมาเป็นระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ใช่ไหมพี่น้องครับ นอกจากนั้นยัง มี ประเทศ ลาวก็เปลี่ยนฐานไปแล้วพม่าก็เปลี่ยนฐานไปแล้ว เขมรก็เปลี่ยนฐานไปแล้วเพื่อนบ้านของเราเหลือแต่ประเทศไทยเท่านั้น มันจะไปไหนเสียในเมื่อมึงไม่เคารพเสียงของพี่น้องจำนวนยี่สิบกว่าล้านเสียงที่ให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลต่อไปมึงต้องเจอดีใช่ไหมพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอพูดสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวอาจจะมาอีกรอบสองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบเรียนไว้แค่นี้ก่อนเพราะมีวิทยากรหลายท่านขอบพระคุณมากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกัน